สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้หลังฝนตกหนักในเมือง sisaket นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ มาดูชาวบ้านหาปลากันนะครับ ที่บริเวณของฝายน้ำล้นหลังโรงเรียนไกรภักดีนะครับนี่ครับมวลน้ำไหลมาจากข้างบนกันเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ไหลแรง ครับไหลแรงทีเดียวนะครับ ดูครับ โอ้โหเป็นยังไงครับมีปลาบ่ครับ
มีครับขาไปพุ่นเลย
ไหลๆอยู่บ่โอ้ยน้ำไหลแห้งบ่กล้าย่างไปดอก
ไปไล่แห่ไว้ไปไล่แห่
โอ้ยบ่เป็นหยังครับมันไหลแห้งเป็นตะย่านเดี๋ยวมันสิพาดลงหุ่นเลยได้หุ่นหุ่น อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูชาวบ้านหาปลากันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับดูครับ
ยกโป้นะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับน้ำ
ยกโป้นะยกโป้นะ ไอ้ดุน ไอ้ดุน
น้ำแรงมากครับ
ยกโป้นะ
นี่ครับ ดูชาวบ้านหาปลากันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูมวลน้ำครับไหลมาทางนี้ไหลแรงทีเดียวครับ นี่คือฝายน้ำล้นนะครับ อยู่บริเวณของหลัง โรงเรียนไกรภักดีนะครับ น้ำแรงจริงๆครับคุณผู้ชมครับ มวลน้ำไหลมาจาก ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ไหลลงตรงนี้แรงเลยครับคุณผู้ชม นะครับ ชาวบ้านหาปลากันนะครับ ฝั่งโน้นน้ำแรงมากครับคุณผู้ชม ดูน่ากลัวทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้กันนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ครับ น้ำแรงทีเดียวครับดูครับ โอ้โห น้ำแรงมากครับคุณผู้ชมครับ นี่คือฝายน้ำล้นด้านหลังของโรงเรียนไกรภักดีครับอำเภอเมือง sisaket นะครับ น้ำแรงมากครับ ฝายน้ำล้นนะครับ เป็นยังไงครับได้ปลาหลายแล้วบ่ครับได้หลายบ่ บ่โอ้อยู่พุ่นบ่ที่ได้ส่วนมากนี่ปลาหยังครับที่ได้ บ่โอ้ปลาหลาดก็ได้บ่ แม่นบ่อ๋อ นี่บ่ครับวานแหลงไปนี่นี่เลยบ่ โอ้พุ่นบ่ครับอ๋อ ครับครับ อ่ะมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูชาวบ้านหาปลากันครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะได้เยอะไหมนะครับ ทางด้านนี้ก็มีนะครับนี่ อ่า ทอดแหครับ มาดูกันครับ โอ้โห เยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้เยอะไหม โอ้โห นี่ครับพี่ทางนี้เขาโอ้ได้เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ได้หลายแต่ครับปลาหยังครับนั่น โอ้ ปลาหยังครับปลากดบ่
ว่าก็ดู
โอ้คือแน่นอนแต่ว่า โอ้ โอ้ลูกปลาหยังครับนั่นครับ
วาชโด
โอ้ปลาชะโดหลายเนาะเป็นยังไงทั้งพุ่นโอ้ทั้งพุ่นก็หลายกันครับ โอ้สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห